สวัสดีครับคุณลูกค้าทุกท่านครับและสวัสดี FC ช่อง The Tuk Toyota ทุกท่านด้วยนะครับก็ต้องบอกว่า คลิปนี้มีคอนเทนต์กันอีกแล้วนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้ ผมเคยทำคลิปรีวิว Fortuner ทั้งตัวรุ่นมาตรฐาน 2.4 แล้วก็ตัว Legender 2.4 ทีนี้มีลูกค้าโทรมาถามกันเยอะครับ ต้องบอกว่าเยอะมากเลยทีเดียวจนผมมีความรู้สึกว่าผมต้องทำคลิปมาอธิบายวิธีการใช้งานให้กับคุณลูกค้าที่ซื้อรถรับรถมาแล้ว แล้ว ไม่รู้ว่าระบบพวกนี้มันทำงานยังไงถามกันมาเยอะมากนะครับ ผมก็เลย ทำคลิปให้ดูเลยละกัน ในคลิปนี้นะครับผมไม่ได้มารีวิวสเปครถ แต่จะมาอธิบายในส่วนของตัวนี้เลย ในเรื่องของตัวไฟหน้า นะครับ ทั้ง2ตัวเลย และที่สำคัญคือสิ่งที่คุณลูกค้าถามกันเข้ามาเยอะมากนะครับว่าซื้อรถมาแล้ว ไอ้ตัวนี้มันพังหรือไม่พัง ก็คือตัวไฟ Daylight ไอ้ตัวเส้นที่อยู่ในโคมครับเนี่ยเห็นไหม ตัวเส้นที่อยู่ในโคม ก็ เดี๋ยวในคลิปนี้ผมจะมาอธิบายหลักการทำงานของไฟหน้าในรุ่น Fortuner ทั้งตัวรุ่นมาตรฐานและตัว Legender นะครับก็ต้องบอกว่าหลักการทำงานมันก็คือเหมือนกันแหละเป็นไฟหน้าแบบเปิดปิดอัตโนมัติเหมือนกันมีไฟ Daytime Running Light เหมือนกัน แล้วก็มีไฟเลี้ยวมีไฟเขาเรียกว่าเหมือนมีไฟหรี่ตรง ชายกันชนด้านล่างเหมือนกันทั้งคู่ เดี๋ยวผมมาอธิบายให้ฟังนะครับ ก่อนอื่นที่เราจะไปรับชมรายละเอียดกัน ถ้าเกิดมีเสียงลม เข้าไปรบกวนในการรับชมนะครับเนื่องจากสถานที่เนี่ยเป็นที่เปิดโล่งนะครับ ถ้ามีเสียงลมเข้าไปรบกวนเซลตุ๊กขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะ เอาละ เดี๋ยวเราไปรับชมรายละเอียดพร้อมๆกันเลยครับผมไป เอาละครับ ทีนี้ รถทั้งสองคัน ผมได้ทำการติดเครื่องเรียบร้อย ทีนี้สังเกตได้เลยนะครับว่าเอ๊ะ ไฟ Daytime ก็ยังไม่ติด ถึงแม้ว่าติดเครื่องเรียบร้อยแล้ว นะครับทั้งคู่เลยนะทั้งตัวรุ่นมาตรฐานแล้วก็ตัว Legender เนี่ยผมติดเครื่องเรียบร้อยแล้ว แต่ไฟ Daytime Running Light ยังไม่ติด อันดับแรกเลยนะครับสิ่งที่คุณลูกค้าต้องดูเลยก็คือในเรื่องของเบรกมือ เบรกมือคุณลูกค้าขึ้นไว้หรือเปล่าเดี๋ยวผมพาไปดูนะ นี่ครับ เบรกมือยังขึ้นไว้อยู่นะผมปลดเบรกมือ อันนี้ผมปลดของคัน Legender นะ เห็นไหมครับ ไฟ Daytime Running Light ของตัว Legender ติดเรียบร้อยก็คือไอตัวเส้นตรงนี้แหละ เนี่ยครับ ติดเรียบร้อยนะ ไม่ได้พังแต่อย่างใดนะครับเนี่ยไอไฟเส้นตัวเนี้ย สำคัญเลยเวลาคุณลูกค้าติดเครื่องแล้ว นะครับ ปลดเบรกมือให้เรียบร้อย ไฟ Daytime Running Light จะติด ชื่อก็บอกอยู่แล้วเลยครับว่าไฟ Daytime Running Light ก็คือติดตอนกลางวัน ติดตอนที่ไฟหน้า ไฟปกติไม่ทำงานนี่สังเกตเลย เห็นไหมครับ ไฟหน้าไม่ติดการทำงานนะ เพราะฉะนั้นพอไฟหน้าไม่ติดการทำงานแล้วเราติดเครื่องแล้วปลดเบรกมือให้เรียบร้อยแล้ว ตัวไฟ Daytime Running Light เขาจะติด นี่ ตัวนี้ แล้วผมจะให้สังเกตตัวชายด้านล่างนะ ตำแหน่งตรงตำแหน่งไฟเลี้ยวด้านล่างเห็นไหมครับก็ไม่มีอะไรติดขึ้นมานะติดแค่เฉพาะ เส้นที่อยู่ในโคมเท่านั้นก็คือตัวไฟ Daytime Running Light ทีนี้มาตัวรุ่น มาตรฐาน 2.4 บ้าง ติดเครื่องแล้วเช่นเดียวกัน เดี๋ยวผมไปปลดเบรกมือให้ดู นี่ครับเบรกมือขึ้นอยู่นะผมปลดเบรกมือ โอ้โหเบรกมือ ขออนุญาต ปลดเบรกมือให้เรียบร้อย นี่ครับ เห็นไหมฮะ ไฟ Daytime Running Light ตัวเส้นที่อยู่ในโคมติดเรียบร้อยแล้วนะ นี่ อย่างที่ผมบอกตามชื่อเลยชื่อเรียกเขาไฟ Daytime Running Light นั่นก็หมายความว่า ไฟจะติด ตอนกลางวัน ความหมายไฟติดตอนกลางวันนั่นก็หมายความว่าไฟตัวนี้ต้องไม่ติดก็คือตัวไฟใหญ่เนี่ยไฟปกติเนี่ยต้องไม่ติด เห็นไหมครับ นี่ ลูกค้าถามกันเข้ามาเยอะมากออกรถมา แปลกใจว่าไฟตัวนี้มันทำงานยังไงจะติดตอนไหน คลิปนี้ผมเลยมาทำคลิปให้ดูเลยนะครับอธิบายให้ดูเลยนี่ ทีนี้ลูกค้าถามกันมาว่า แล้วทำไมเวลา ไฟหน้า มันติดแล้วทำไมไฟเส้นนี้ไม่ติดเดี๋ยวผมเปิดไฟหน้าให้ดูนะ เดี๋ยวผมเปิดไฟหน้าให้ดูทั้งสองรุ่นเลย สมมุติว่า เราอยู่ในที่มืด แล้วระบบไฟหน้าออโต้มันทำงาน สั่งเปิดไฟหน้านะครับคัน Legender ก็เช่นเดียวกันเนี่ยผมเปิดไฟใหญ่นะ เห็นอะไรไหมครับ ไฟหน้าติดไฟ Daytime ดับเป็นที่เรียบร้อย เห็นไหมครับ ดับแล้วนะ Legender ก็เช่นเดียวกัน อันนี้คือ Legender นะดับแล้วนะเพราะว่าเราเปิดไฟหน้าแล้วเห็นไหมครับแต่ว่าด้วยความที่ว่าไอ้ตัวท่อตรงเนี้ยมันเป็นท่อนำแสง พอแสงไฟมันส่องผ่านนะมันก็เลยรู้สึกว่าเหมือนไฟหน้าไอ้ตัวไฟ Daylight เนี่ยมันติดแต่ที่จริงไฟ Daylight มันไม่ติดนะครับถ้าไฟใหญ่เปิดการทำงาน และที่ผมให้สังเกตเมื่อสักครู่นี้ก็คือไอ้ตัวนี้ไอ้ตัวชายด้านล่างเนี่ยไอ้ไฟตำแหน่งตรงนี้ครับ เห็นไหม คือถ้าไฟหน้าทำงานเนี่ยไอ้ตัวไฟตรงนี้เขาจะติดขึ้นมา ทำงานเหมือนลักษณะเหมือนเป็นไฟหรี่ครับเนี่ย เห็นไหมนี่ของ Legender นะ แล้วก็ ของรุ่นมาตรฐาน 2.4 เห็นไหมครับติดการทำงานเช่นเดียวกัน ให้คุณลูกค้านึกภาพตามอย่างนี้เลยคือถ้าเมื่อไหร่ ไฟหน้า ติดไฟ daytime มันจะไม่ติด นะครับไอตัวเส้นในโคมเนี่ย คือไฟ daytime running light นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ลูกค้าสงสัยว่าอ้าวแล้วทำไม กลางวันอยู่เลย แล้วไฟหน้ามันติด ผมให้ดูตรงนี้ครับด้วยความที่ว่า รถเดิมๆ standard จากโรงงานเนี่ย เขาไม่ได้มีการติดฟิล์ม เพราะฉะนั้นเวลาแสงเนี่ยแสงมันส่องเข้ามาเนี่ยมันเข้าไปถึงตัวเซ็นเซอร์ถามว่าตัวเซ็นเซอร์อยู่ตรงไหน ตัวเซ็นเซอร์รับแสง เดี๋ยวผมชี้ให้ดูครับ ตัวเซ็นเซอร์รับแสงของไฟหน้าออโต้อยู่ตรงนี้ นี่คือตัวนี้ เดี๋ยวผมสาธิตให้ดูนะ ผมบิดไฟหน้าที่ออโต้นะเนี่ยตัวนี้ เห็นไหม นี่ผมบิดไปที่ออโต้แล้วนะ นี่ ให้ดูนะครับตอนนี้ผมบิดไฟไปที่ไฟหน้าออโต้และแสงเข้าพอแสงมีเพียงพอ ระบบสั่งให้ไฟใหญ่ดับพอไฟใหญ่ดับไฟ daytime ติดการทำงาน ทีนี้ถ้าผมหาอะไรไปบังตัวเซ็นเซอร์ล่ะ สมมุติว่าผมเอาซองกุญแจนะครับ ไปบังเซ็นเซอร์ไว้ เห็นไหมครับ พอผมบังเซ็นเซอร์ปุ๊บ มันไม่มีแสงเข้าไปที่ตัวเซ็นเซอร์รับแสงเนี่ย มันระบบรถมันสั่งไฟหน้าทำงานเลยเห็นไหมครับเพราะ ระบบรถเข้าใจว่าเฮ้ยพอแสงมันเข้ามาน้อยแสดงว่าตอนนั้นมันตอนกลางคืนแน่เลย ก็เลยสั่งเปิดไฟใหญ่ นะครับไฟหน้าปกติเนี่ยแหละ นะฮะ ทีนี้ลูกค้าที่ออกรถไป ติดตั้งฟิล์มนะครับความเข้มประมาณ 60% ขึ้นไป ไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าทำไมไฟหน้ารถติดไว นะฮะ ต้องบอกว่าเซ็นเซอร์ ของตัวไฟหน้าเนี่ย เขาสามารถตั้งค่าได้นะเรื่องของความไว ในการเปิดปิดการทำงานเนี่ยคุณลูกค้าสามารถนำรถเข้าไปที่ศูนย์บริการให้ทางศูนย์บริการเซตค่าได้ นะครับในเรื่องของการตั้งความไวของเซ็นเซอร์ไฟหน้านะ ไม่ให้มันติดไวนั่นเอง หรือไม่ลูกค้าหลายๆท่าน ที่อาจจะ ออกรถแล้วศึกษาข้อมูลมาพอสมควร เขาก็จะแก้ด้วยวิธีการ เปลี่ยนในเรื่อง ฝาครอบเซ็นเซอร์ให้เป็นฝาใส เพราะสเปคเดิมจากโรงงานนะครับ เขามาเป็นฝาสีทึบสีเข้มๆเขาก็เปลี่ยนเป็นฝาใสซะเลย นะฮะ แต่ลำดับแรก ถ้ายังไม่อยากเปลี่ยนไอตัวฝาครอบเซ็นเซอร์เอารถเข้าศูนย์บริการให้ทางศูนย์บริการนะครับ เซตค่า ไฟหน้า นะครับผมเซตค่าไฟหน้าเรื่องของตั้งค่าความไวของเซ็นเซอร์ไฟหน้าเนี่ยตั้งให้หน่อยให้มันตอบสนองช้าลงกว่าค่าเดิมของโรงงาน นะฮะ ก็จะประมาณนี้นะสำหรับ ในเรื่องของหลักการทำงานของตัวไฟหน้าในรุ่น Fortuner คุณลูกค้าไม่ต้องตกใจนะครับว่าไอตัวไฟเส้นๆที่อยู่ในโคมเนี่ยมันพังหรือเปล่ามันไม่ได้พังครับแต่บางทีคุณลูกค้าก็ต้องเข้าใจในเรื่องของหลักการทำงาน นะครับคลิปนี้ผมก็ถือว่าทำออกมาเพื่อให้กับคุณลูกค้าที่ออกรถมาแล้ว นะครับอาจจะยังไม่ทราบหรือใครก็ตามที่อยากจะศึกษาหาข้อมูลนะครับ ก็ลองนำ ทริค ในคลิปนี้ไปใช้นะครับหรือก็จะประมาณนี้นะ สำหรับ ลูกค้าท่านใดนะครับที่อยากจะสอบถามข้อมูลนะ สามารถโทรติดต่อสอบถามมาได้ที่เบอร์โทรของเซลตุ๊กนะครับ 061-821-3464 Line ID TWOK8110 นะครับ สอบถามข้อมูลตัวรถสอบถามโปรโมชั่นสอบถามอะไรต่างๆโทรมาสอบถามได้ครับยินดีให้บริการนะ แล้วก็ ยังไง หลังจากรับชมคลิปนี้แล้ว ช่วยกันนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้คอนเทนต์นี้มีประโยชน์กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องของเซลตุ๊กด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ ยังไงวันนี้ก็ ประมาณนี้ครับ ถ้าหากว่ามีเสียงลมเข้าไปรบกวนนะครับในการรับชมเซลตุ๊กขออภัยมาณที่นี้ด้วย คลิปต่อไป เซลตุ๊กจะพาไปรับชมอะไร จะไปรีวิวรถรุ่นไหนก็ติดตาม ไว้ได้เลยนะครับอย่างที่ผมบอกกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะเพราะบางทีกดติดตามอย่างเดียวไม่ได้กดกระดิ่งแจ้งเตือนเวลาผมลงคลิป คุณลูกค้าบางทีอาจจะพลาดคลิปหรือคอนเทนต์ดีๆที่ผมได้มาลงไว้ให้คุณลูกค้าและ FC ทุกท่านได้รับชมกัน นะฮะ ก่อนจากกัน ขอ เห็นหน้า กันหน่อยนะครับ ก็วันนี้ก็ ฝนมาแล้ว เดี๋ยวแดดเดี๋ยวฝน ทำตัวไม่ถูกแล้วครับปรับสภาพไม่ถูกแล้ว ยังไงวันนี้เซลตุ๊กขอตัวจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ ขอขอบคุณ คุณลูกค้าและ FC ทุกท่านที่ติดตามรับชมมาจนถึงท้ายคลิปนะ คุณลูกค้ามีข้อมูลอะไรอยากจะแลกเปลี่ยนก็ลองคอมเมนต์มาไว้ที่ใต้คลิปได้หรือสงสัยในเรื่องของการใช้งานรถหรือข้อมูลอะไรต่างๆเนี่ยลองคอมเมนต์ถามไว้ได้ครับเดี๋ยวเซลตุ๊กอ่านทุกคอมเมนต์แล้วก็จะไปพิมพ์ตอบไว้ให้นะครับยังไงวันนี้เซลตุ๊กขอตัวจบคลิปแล้วก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมขอบคุณและสวัสดีครับ